มาแล้วนะคะไหมจีนลายเสือ เป็นลายเสือเหลือบทองหน่อยนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ อก ห้าสิบหก ฟรีไซส์ เป็นทรงผีเสื้อแต่งคอวีผ้าแก้วค่ะ อก ห้าสิบหก นะคะ ฟรีไซส์ รุ่นนี้เป็นไหมจีน มาแล้วนะคะ ผ้าสวยค่ะ เป็นทรงผีเสื้อนะคะ ตัวละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จริงๆผ้าขึ้นราคาแล้วเรายังคงราคาเดิมอยู่ค่ะ นี่เป็นด้านในนะคะ ผ้าจะมีลายนูนในตัว ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปภาพประกอบอีกทีนึงนะคะ เป็นฟรีไซส์มีขนาดเดียวค่ะ ตัวนี้เป็นลายเสือน้ำตาลเหลือบทองนะคะ